มาแล้วรถไฟสายความหวังรถไฟไทยจีน รถไฟที่จะเชื่อมสามประเทศในเส้นทางเดียว จากจีนสู่ลาว จากลาวมายังไทยขับเคลื่อนเศรษฐกิจมุ่งหน้าฟื้นฟูการท่องเที่ยวไทย เชื่อมต่อจากลาว เดินทางสะดวกในไทย ครอบคลุมระยะทาง หกร้อยแปด กิโลเมตร มีทั้งหมด สิบเอ็ด สถานีจากหนองคายสู่กรุงเทพ วันนี้เราจะมาดูสถานที่ท่องเที่ยวที่รถไฟสายนี้วิ่งผ่านกันดีกว่า จะมีเส้นทางไหนปังๆเด็ดๆมาก ไปดูกันศาลาแก้วกู่ อุทยานเทวาลัย หรือวัดแขกตั้งอยู่อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชาวไทยและชาวต่างชาติแวะเวียนกันมาเยี่ยมชมเป็นอย่างมาก เพราะเต็มไปด้วยรูปปั้นคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่ที่มีความแปลกตาจำนวนรวมกว่า สองร้อย องค์ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนอุดรธานี มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี ตั้งอยู่ที่ถนนศาลเจ้าเนรมิตหลังสถานีรถไฟอุดรธานี ก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เป็นจุดศูนย์รวมอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรม วิถีบรรพชน และหลักปรัชญาของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดอุดรธานี ในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่ผ่านมาปราสาทหินพิมาย ตั้งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เป็นปราสาทหินในสมัยอาณาจักรขอมที่ใหญ่โตและงดงาม สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก เพื่อใช้เป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ และเปลี่ยนเป็นพุทธศาสนานิกายมหายานในเวลาต่อมา ซึ่งปราสาทหินพิมายแห่งนี้ เป็นปราสาทหินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยอยุธยา เมืองเก่าที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ เมืองแห่งโบราณสถาน สถาปัตยกรรมและความศรัทธา ตั้งอยู่ในเขตภาคกลาง เป็นเมืองหลวงเก่าของไทย ที่หลายคนรู้จักด้วยประวัติศาสตร์ ครั้นสมัยเป็นราชธานีเก่าแก่กว่า เจ็ดร้อย ปี ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ไอคอนสยาม แลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพมหานคร ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่แขกไปใครมาจะต้องแวะเวียนมาชมความเป็นไทยร่วมสมัยที่นี่ ที่รวบรวมไว้ในศูนย์การค้าแห่งนี้สักครั้ง หากรถไฟไทยจีนสายนี้สร้างเสร็จจะทำให้การคมนาคมในประเทศสะดวกยิ่งขึ้น การขนส่งสินค้าทางการเกษตรออกไปยังประเทศลาวและจีนรวดเร็วยิ่งขึ้น เข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวอันสวยงามของไทยได้อย่างง่ายดาย นักท่องเที่ยวจะไหลเข้ามาในประเทศส่งเสริมเศรษฐกิจไทยให้เติบโตยิ่งขึ้นไปอีก คาดว่ารถไฟไทยจีนสายนี้จะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เก็บกระเป๋าเตรียมตัวรอกันไว้ได้เลย การท่องเที่ยวไทยจะกลับมาพังงาดอีกครั้ง